มาต่อกันที่ข่าวน่ายินดีของสาวลิซ่า Blackpink นะคะที่ได้รับมอบโล่เกียรติคุณเชิดชูเกียรติในฐานะเยาวชนต้นแบบของจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ โดยวันนี้นะคะดรสัมมนาการบุญเรืองศึกษาธิการจังหวัดบุรีรัมย์ได้ทำพิธีมอบโล่ประกาศเกียรติคุณเชิดชูเกียรติให้กับไอดอลเกาหลีสายเลือดไทยลิซ่าลาลิสามโนบาลหรือว่าลิซ่า Blackpink นั่นเองค่ะในฐานะผู้ทำคุณประโยชน์ด้านการสนับสนุนการศึกษาแล้วก็เป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่เด็กและก็เยาวชนของจังหวัดบุรีรัมย์นะคะโดยมีคุณแม่จิตทิพย์คุณแม่ของน้องลิซ่าเนี่ยเป็นตัวแทนรับมอบค่ะซึ่งลิซ่าก็ยังช่วยผลักดันให้โรงเรียนโนนสุวรรณพิทยาคมของจังหวัดบุรีรัมย์เนี่ยให้ได้รับการสนับสนุนจากมูลนิธิเกาหลีเพื่อการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมระหว่างประเทศร่วมกับค่าย วาย จี Entertainment ต้นสังกัดของน้องลิซ่าด้วยนะคะโดยการจัดตั้งศูนย์การเรียนรู้ K-ป๊อป ห้อง Creative Room แล้วก็ห้องมัลติมีเดียค่ะรวมไปถึงจัดหาครูสอนเต้น K-ป๊อป มาสอนให้กับน้องๆโรงเรียนโนนสุวรรณพิทยาคมอีกด้วยค่ะ ทางนี้คุณแม่จิตทิพย์คุณแม่ของน้องลิซ่านะคะก็กล่าวว่ารู้สึกดีใจอย่างสุดซึ้งเลยที่จังหวัดบุรีรัมย์ไม่ลืมแล้วก็สนับสนุนน้องลิซ่าซึ่งลูกสาวได้ฝากขอบคุณมายังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วก็ชาวจังหวัดบุรีรัมย์ทุกคนเลยนะคะแล้วก็ขอสัญญาว่าจะไม่ลืมบ้านเกิดบุรีรัมย์อย่างแน่นอนค่ะ
ภูมิใจที่สุดละค่ะ เป็นเกียรติมากนะคะ แล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ที่มอบโล่เป็นโล่เชิดชูเกียรติในการส่งเสริมการศึกษานะคะ
ในเรื่องของการส่งเสริม
แล้วก็ขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ที่สนับสนุนลูกค่ะ ขอบพระคุณค่ะ